บอส ไปกันเถอะ ครับ ฮัลโหล อะไรนะ โทรศัพท์ของเขาแบตหมดเหรอ ไอหมูน้อยโง่เอ้ย ต้องบอกหมิ่นหุ้ยไหม เธอกล้าเหรอ แล้วคิดว่าฉันกล้าเหรอ อารมณ์แบบเธอ ถ้ารู้เรื่องเข้า คงได้ระเบิดขึ้นมาทันทีแน่นอน อืมอืม ฉันไปเดี๋ยวนี้แหละ ขอโทษนะคะ ขอถามหน่อย เมื่อกี้มีผู้หญิงกับผู้ชายใส่สูทเดินออกไปไหมคะ มีค่ะ ออกไปได้สักครู่แล้วค่ะ โอ้ย สวยแล้ว พวกเธอมากันแล้ว ทางนี้จ้าทางนี้ เธอคือ เพิ่งแยกกันเมื่อคืนเอง ทำไมจำฉันไม่ได้แล้วหรอ แต่งตัวแบบนี้แปลกตาจัง ฮ่า คืนนี้มีงานเลยต้องแต่งตัวหวานๆหน่อย อีกอย่าง วันนี้ก็มีหนุ่มหล่อมาด้วย ไม่ให้แต่งสวยๆได้ไงล่ะ ไหน ไหนหนุ่มหล่อ พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย พวกเธอมานั่งดื่มชากันก่อน ส่วนฉันจะดื่มอันนี้ <laughs> ไม่สมกับเป็นเน็ตไอดอลเลย หน้าตาและท่าทางแบบนี้ไม่เหมือนคนเมื่อคืนที่เจอเลย ตรงนี้ ทางนี้ ถิงถิง ทำไมเธอ นี่มันเรื่องอะไรกัน ออกไปคุยกันข้างนอกเถอะ ตรงนี้ไม่ค่อยสะดวก พวกเธอคุยกันไปก่อน พวกเรามีเรื่องคุยกันนิดหน่อย เดี๋ยวกลับมานะ ประธานจาง ทางนี้ ทางนี้ ดื่มชาก่อนสิ เพิ่งชงเมื่อกี้นะ ขอบคุณนะ ที่แท้ก็นายนี่เองเหรอ นี่มันเรื่องอะไรกัน ฉันก็เพิ่งรู้เรื่อง ตอนลงเครื่องบินเมื่อกี้นี่เอง จะโทรไปบอกนาย แต่โทรศัพท์นายก็ดันปิดเครื่อง ฉันให้น้องวิ่งลงไปบอกพวกนาย แต่พวกนายก็ออกมากันแล้ว เมื่อวานแบกเธอกลับเหนื่อยเกินไป เลยลืมชาร์จแบตซะได้ ฮ่าฮ่า นายนี่ช่างอ่อนโยนจริงๆ น้องสาวฉันอยากได้อะไร ก็คอยทำให้เธอไปซะหมดเลยนะ เดี๋ยวนะ ไหนว่าพวกเธอทำการตลาดค้าออนไลน์ไม่ใช่หรอ ทำไมถึงต้องเป็นอ่านเลอร์ล่ะ เรื่องนี้ เดี๋ยวค่อยบอกก็แล้วกัน กลับเข้าไปก่อน นี่เป็นแผนงานของบริษัท นายจะโกรธฉันไม่ได้นะ ยายเด็กโง่เอ้ย ทำไม พวกเธอไม่ค่อยแปลกใจเลยว่าเป็นฉัน ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อฉันที่จู่ๆก็บอกว่าจะพาไปกินข้าวที่บ้านนาย ตอนนี้ฉันก็คงแปลกใจที่ได้เห็นหน้าตาไม่หล่อแต่มั่นของนายหรอกนะ มินหุย ใหญ่บ้า มัวยืนทำอะไร สงสัยยังมึนอยู่ <laughs> รีบมานั่งเถอะ สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จัก เราเจอกันครั้งแรก ไม่คิดว่าเธอจะน่ารักกว่าที่คิดนะ สวยแล้ว เมื่อคืนพวกเธอไม่ได้เตรียมกันนี้ ครั้งแรก ก็เมื่อวาน สวยแล้วหรือจะบอกว่าอ่านเลอเปลี่ยนแนวการแต่งตัว เลยจำไม่ได้ดีล่ะ เมื่อวาน ไม่ได้ไม่ได้ ตอนเช้าทิงถิงคนพี่มากับไอ้หมอนี่ ถ้าหากพูดถึงเรื่องเมื่อวานก็ถูกจับได้นะสิ ว่าคนนั้นเป็นทิงถิงคนน้อง ไม่ใช่ว่าเรา โอ๊ย เราก็เจอกันครั้งแรก เชิญดื่มชากันก่อนเถอะ อ่า อ๋อ ฮ่า สวัสดีค่ะ ฮ่า คุณก็รู้ว่าฉันชอบดื่มโค้ก อ๋อ โอเค โอเค รีบดื่ม รีบดื่มเถอะครับ ทักทายกันเสร็จแล้ว เราก็เริ่มกันเถอะ เกือบไปแล้ว ดีนะที่ขัดจังหวะทัน คงต้องตบตาแบบนี้ไปก่อน ก็แล้วกัน เข้าเรื่องกันสักทีเถอะ เอาเลย เอาเลย ฉันพร้อม พวกคุณ คุยกันไปนะ ส่วนฉันจะนั่งฟัง พูดตามตรงเลยนะ อ่านเลอร์สำคัญกับพวกเรามาก ถ้าหากนายยังยืนการจะแย่งเธอไปจากพวกเราแล้วก็ งั้นพวกเราคงต้องสู้กันแบบธุรกิจ ฉันจะเพิ่มเงินให้อ่านเลอร์ไปสองเท่า ทุกคนก็ต้องต่อสู้เพื่อครอบครัวทั้งนั้นแหละ พูดจบหรือยัง แต่ว่าถ้าหากพวกนายมีตัวเลือกอื่น หรือคนที่จะมาแทนที่อ่านเลอร์ได้ พวกเราก็มีอะไรตอบแทนเล็กน้อยด้านสื่อต่างๆ เราช่วยโฆษณาให้ได้นะ แบบราคาเป็นมิตร ถ้าเป็นอย่างนั้น ทำไมพวกเธอไม่ไปหาดาราที่ดังกว่า แทนที่จะมาเป็นอันเลอร์ล่ะ พวกเรามีเหตุผลของพวกเรา ขอบคุณค่ะประธานจาง ฉันพูดแทนเธอแล้วกัน ฉันว่าเพราะพวกเธอไม่มีเวลาให้เริ่มใหม่แล้วต่างหาก ก็เปรียบกับชาถ้วยนี้ชงไปสองสามครั้ง รสชาติก็จืดแล้ว นี่นายจะเปิดฉากทำสงครามกันเหรอ นายไม่กลัวสู้กันไปแล้ว สุดท้ายจะมาขาดทุนเองเหรอ ไม่ต้องถึงขั้นทำสงครามกันหรอก ยังมีตัวเลือกที่ดีกว่านั้น เธออยากจะลองฟังไหมล่ะ ก็รีบพูดมาสิ คือ บริษัทเรามีแผนจะซื้อต่อบริษัทของพวกเธอ อะไรนะ สรุป นี่คือเป้าหมายที่แท้จริงของครอบครัวนายใช่ไหม บริษัทอยากจะทำวิดีโอหนังสั้น ถ่ายทอดสดออนไลน์ ขายสินค้าในรูปแบบใหม่ แล้วบริษัทของพวกเธอ เป็นบริษัททำวิดีโอหนังสั้น และถ่ายทอดสดที่ต้นทุนต่ำที่สุด แล้วถ้าหากว่าฉันปฏิเสธล่ะ คนนี้คือจูเชียงใช่ไหม ทำเป็นแกล้งไม่รู้จัก ไอ้หมอนี่มันโคตรเฟกเลยว่ะ คนที่อยู่ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบริษัท เป็นผู้รับผิดชอบเนื้อหาแผนงานทุกอย่างของบริษัท ในเวลาสั้นๆ แค่ปีเดียว ก็ทำให้บริษัทขึ้นมาอยู่อันดับสี่ได้ นี่คงไม่เพียงแค่ใช้หัวสมองแน่ๆ ยังต้องทุ่มเทแรงกาย ความเป็นมืออาชีพ และทุกสิ่งทุกอย่างที่มี ถึงจะทำได้ขนาดนี้ ช่างเป็นคนที่มีพรสวรรค์ สู้งาน สู้การดีจริงๆ ประธานโจเองก็ช่างมีพรสวรรค์ในการเลือกคนมาทำงานเหมือนกันนะครับ ฮึม มันแน่อยู่แล้ว นี่คุณจะพูดอะไร แต่น่าเสียดาย ที่อุตส่าห์ทำถึงขนาดนี้ แต่ก็ยังรักษาอนาคตของบริษัทไว้ไม่ได้ อุตสาหกรรมในโลกออนไลน์ ติดเป็นสามอันดับแรก พวกเขาทำธุรกิจมาก่อน ใช้เงินลงทุนก็ไม่น้อย แต่พวกเธอมาทำธุรกิจทีหลัง แถมเงินทุนยังมีจำกัดอีก แต่ขึ้นมาเป็นอันดับสี่ได้ ก็คงไม่ง่ายเลย แต่ว่าสงครามกันแข่งทำยอดของธุรกิจถ่ายทอดสดโฆษณาหนังสั้นในครึ่งปีแรกได้สิ้นสุดลงแล้ว ตอนนี้เข้าสู่การทำยอดในครึ่งปีหลังแล้ว เงินต้นทุนก็รวมกันอยู่ในอันดับแรกๆ แบบนี้ก็น่าเสียดายนะ ที่ถ้าธุรกิจนอกเหนือจากสามอันดับแรก ยังคงใช้เงินทุนกู้ยืมสูงอีกอยู่แล้วก็ อนาคตก็คงดับ งั้นฉันและทีมของฉันล่ะ พวกเขาเป็นเหมือนครอบครัว และพวกเขาจะทำยังไง บริษัทใหญ่จะเข้ามาช่วยทีมของเธอ และดำเนินการธุรกิจใหม่ทั้งหมด ตอนนี้เธอควรจะคิดก่อนนะว่าจะทำยังไง ไม่ให้เงินลงทุนของพ่อเธอขาดทุนย่อยยับไปมากกว่านี้ ความหมายของนายก็คือ นายจะเอาคนที่ทุ่มเททั้งกายและใจทำงานมากับฉันอย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อบริษัทนี้ แต่สุดท้ายพวกเขากลับไม่ได้อะไรตอบแทนเลยเหรอ เดี๋ยว เธอลองคิดทบทวนดูก่อนสิ ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ฉันก็ขอไปด้วยนะคะ มินหุย ขอโทษนะ ยายโง่ เธอคิดอะไรของเธอ ทำไมถึงต้องขอโทษฉันด้วย แผนนี้ของบริษัทฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยจริงๆนะ ฮ่า <laughs> งานก็คืองาน เรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัว ฉันแยกออก ถ้าหากว่าเธอรู้ก่อน แล้วแอบมาบอกฉันสิ ฉันจะโกรธเธอให้ เข้าใจไหม ใหญ่บื้อ ฉันเจ็บนะ เธอนี่ ชอบทำตัวแปลกๆ ไม่เปลี่ยนเลยนะ เมื่อวานเล่นซะสุดเหวี่ยงขนาดนั้น วันนี้กลับมาทำเขินๆอายๆ ก็เหมือนกับที่เธอบอกไง งานก็คืองาน เรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัว ว่าแต่แล้วพวกเธอจะทำยังไงต่อ ครั้งนี้ที่บริษัทให้ฉันมาด้วย บอกฉันแค่ว่าจะให้ฉันมาทำความรู้จักกับอ่านเลอร์ แต่พอเห็นแบบนี้ ฉันคิดว่าบริษัทน่าจะเตรียมการไว้ก่อนแล้ว ถ้าหากขายบริษัททิ้ง บริษัทก็จะได้เงินทุนกลับคืนมา สำหรับฉันมันก็แค่การลงทุนครั้งหนึ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าทีมที่ช่วยกันสร้างบริษัทขึ้นมา ก็จะถูกเขี่ยทิ้งไป ฉันเห็นใจพวกเขา จูเชียงและคนอื่นๆ ยอมลำบากกับฉันมาตั้งเท่าไหร่ ก็ต้องเริ่มตั้งแต่ศูนย์ใหม่อีก ถ้าหากไม่ยอมขาย แล้วยังสู้ราคากับพวกเธอแล้วก็ โอกาสจะรอดของพวกเราคงไม่มีเลย ถ้าเป็นเธอจะทำยังไง ฉัน แน่นอนว่าต้องยอมขาย พวกเขาจะไปทำงานที่ไหนก็ได้ ใครๆก็เอาตัวรอดไม่ใช่หรอ ใครบ้างล่ะไม่อยากได้เงิน ไม่ลังเลแล้วหรอ นายพูดอะไร ในที่สุดก็ได้รู้ความลับของพวกเธอแล้วนี่